สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมช้างครับ อ่าชอช้างแทรกเตอร์นะครับนครปฐมนะครับพามารีวิวรถไถนะครับร้อยห้าแรงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์นิยมนะครับ เป็น Kubota เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า เอส นะครับ หรือว่า เอ็ม อาร์ หนึ่งศูนย์ห้า เอส นะครับพี่ๆนะครับ คันนี้ จะเป็นตัวใหญ่นะครับ เป็น อ่าตัว เวลาเราใส่เกียร์ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ จะพาไปรีวิวรายละเอียดต่างๆกันนะครับพี่ๆราคาคันนี้อยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท รวมจัดส่งให้นะครับ เล่มทะเบียนนะครับ ภาษีเต็มนะครับ สามารถโอนได้นะครับพี่ๆนะครับ ก็สนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับสำหรับ สวัสดีครับสำหรับ คูโบต้า เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ยางสวยนะครับ ยางสวยนะครับ อดีตเป็นรถไร่นะครับ ใช้งานน้อยครับ เก่าเก็บนะครับ รถไม่มีสนิมเลยนะครับ ยางสวยมากนะครับพี่ๆนะครับ นี่สภาพก็สวยนะครับพรมยางอะไรครบหมดเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถเดิมนะครับ ไม่ไม่ไม่ช้ำนะ เป็นรถไม่ช้ำนะ นะครับสำหรับลูกค้าที่เอ่ออยากได้ฟอร์ด พวกร้อยแรงเก้าสิบแรงครับ ลองชะลอก่อนนะครับ มาดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ราคาแค่สี่แสนเจ็ดหมื่นบาท รวมจัดส่งให้นะครับ ราคานี้ลดหย่อนได้อีกนะครับพี่ๆสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ นี่ครับ เกียร์ก็จะเป็นอ่าตัวนี้เป็น low high นะครับ พี่ๆ low high อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดึงสองเพลานะครับ มีเบรกมือนะครับ มีเบรกมือนะครับ เบาะเป็นเบาะสปริงนะครับ พี่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผันอ่าด้านหน้านะครับ ใบมีดหน้านะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวใบมีดหลังคันโยกผ่านหลังนะครับเกียร์ก็จะมีสี่เกียร์นะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับ เวลาใส่เกียร์ใส่ได้เหมือนรถยนต์เลยนะครับ หมายความว่าเวลาเราเหยียบคลัตช์สามารถใส่หนึ่งใส่สองใส่สามใส่สี่ได้เลย แต่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวคันเร่งมือนะครับ คันเร่งมือนะครับ ส่วน เกียร์นี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ F ก็คือเดินหน้านะเวลาใช้ก็คือดึงขึ้นนะครับ ตบขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินหน้าครับ เวลาใช้เดินหลังก็ตบหลังนะครับ พี่ๆนะครับพวงมาลัยก็เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ นี่ครับสวยนะครับพี่ๆร้อยห้าแรงครับ ราคาช้างปล่อยอยู่สี่แสนเจ็ดหมื่นเองนะครับ ราคานี้รวมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกค้าที่ตอนนี้เข้าฤดูอ้อยแล้วนะครับ ก็ลองดูได้ครับ ถังน้ำมันเนี่ยประมาณร้อยร้อยกว่าลิตรแน่นอนนะครับร้อยกว่าลิตรถังน้ำมันใหญ่มากครับ ถังน้ำมันน่าจะร้อยกว่าลิตรนะครับ เติมน้ำมันเติมตรงนี้นะครับมันจะมีถาดกันนะถาดกัน อ่าถังน้ำมันให้นะครับ เป็นเหล็กหมดเลยนะนะครับถาดกันนี่ไม่มีบุบเลยนะครับ เห็นไหมสวยสวยเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมเขาครับร้อยห้าแรงนะครับ วี สามแปดศูนย์ศูนย์ นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ รายละเอียดเดี๋ยวดูอีกทีครับ วี สามแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ เล่ม นี่ครับ ตัวนี้ก็เติมน้ำมันดีเซลนะครับ พี่ๆเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ กรองก็ใส่กรองแยกมาให้ครับ ชาวไร่จะรู้นะครับ ว่ากรองอ่าเวลารถไถใหญ่นะฝุ่นเยอะนะครับ ก็จะกรอง เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับกรองเป็นกรองเปียกครับกรองเปียก สลักสวยนะครับเนี่ยรถสวยมากครับรถสีเดิมทั้งคันเลยนะครับใช้งานน้อยมากนะครับเนี่ยครับรถรถไล่แท้ๆเลยนะครับแห้งๆเลยนะครับ ก็รีวิวกันชัดเจนนะครับพี่ๆรถผมสวยนะคันนี้ครับแล้วราคาราคาเบาๆคนหนึ่งขายอยู่ห้าแสน เจ็ดห้าแสนห้าผมขายสี่แสนเจ็ดเองนะครับพี่ๆก็ถูกครับ ราคาก็ลดหย่อนได้ครับลดหย่อนได้นะครับลดหย่อนได้ลองลองคุยราคากับช้างได้นะครับ ส่วนช่วงหลังก็จะเป็นนี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่สวยๆเลยแห้งๆเลยนะครับก็บอกให้ดูลิกดูดิ แห้งๆเลยนะครับรถแห้งจริงนะครับพี่ๆรถแห้งๆเลยนะครับ รถแห้งๆเลยนะครับ รถแห้งๆเลยเพิ่งไปดันมาเมื่อกี้ดูสลักล็อกหลังครับยังเป็นรอยเดิมเลยครับบูท แต่ข้างนี้เชื่อมเปลี่ยนมาแล้วแต่ข้างนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับก็โอเคนะครับนี่ หลังคาก็ไม่มีแตกเลยนะครับสีเดิมแท้ทั้งคันนะครับสำหรับ M หนึ่งศูนย์ห้า S คันนี้นะครับ ก็หาอยู่ก็ลองลองลองตัดสินใจเข้ามาดูกันได้นะครับ M หนึ่งศูนย์ห้า S นะครับ นี่ครับพาดูทรงรถสวยๆเลยนะครับผมมีคันเดียวนะคันนี้สวยก็เลยซื้อเก็บเข้ามาครับเผื่อมีอ่า พี่ๆครับอยากแบ่งปันไปนะครับก็จัดให้ครับก็ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ยางหน้าเป็นยางโอตานินะครับพี่ๆนะครับใบด้านหน้า ก็จะมีเงี้ยงนะครับสามารถพลิกได้ดันดินเรียบหรือไม่ก็จะถางหญ้าอะไรเงี้ยสามารถพลิกได้ นะครับ รอยเชื่อมสวยให้เลยนะครับตัดสวยมากนะครับเนี่ยระบบ แต่ผมว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยนะครับเพราะว่าดูจากอ่าผ่านด้านหน้านะครับสลักยังไม่คลอนเลยครับแน่นอยู่เลยนะครับ แล้วดูข้างล่างนะครับข้างล่างก็ยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ครับพาดูข้างล่างนะรถแห้งๆเลยนะครับเนี่ยฝุ่นยังติดอยู่เลยนะผมไปใช้งานมานะครับ ยังไม่ล้างเลยนะครับเนี่ยสภาพโดยรวมก็สวยหมดเลยนะครับนี่ครับรถค่อนข้างแห้งนะครับ ค่อนข้างแห้งเลยแล้วดูใบด้านหน้าไม่มีบุบเลยนะครับไม่มีบุบเลยนะครับใช้งานน้อยจริงนะครับใช้งานน้อยจริง นะครับเนี่ยใบด้านหน้าไม่มีบุบเลยนะครับเนี่ย นะครับสนใจลองเข้าโทรหาช้างดูได้นะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า คันนี้นะครับ ราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับพี่ๆรวมจะส่งให้ฟรีนะครับป้ายแดงอยู่ล้านหกนะครับล้านห้าล้านหกอ่ะมีแน่คันนี้ครับ เดี๋ยวเครื่องยนต์เนี่ยผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าแรงม้าเทอร์โบนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมพาชมดูเลยนะครับ ก็นี่ครับเครื่องเดิมๆหมดเลยนะครับรายละเอียดเดิมมีเทอร์โบนะครับ เทอร์โบใบมีก่อนนะครับผมเบิกไปแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทเดี๋ยวเอามาใส่ให้นะครับใบใบมีตำหนิคือใบพัดลม ก่อนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวผมเบิกมาให้นะครับรถมันยังไม่เคยเปลี่ยนใบพัดลมนะครับเป็นใบแท้นะครับเดี๋ยวผมเบิกใบแท้มาให้ครับสั่งไปแล้วนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ที่รัดครบนะครับกองเปียกนะครับกองเปียกนะครับ มีเวทหน้านะครับเวทหน้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกก้อนนะครับ แบตเตอรี่ลูกยาวนะครับแบตเตอรี่ลูกยาวนะครับ ก็ลองดูได้นะครับสำหรับรถไถคันนี้นะครับนี่แจ่มๆเลยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมติดรถมานะครับนี่สำหรับคันนี้นะ นะครับ เบรกนะครับระบบเบรกนะครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับพวงมาลัย power อยู่ในสภาพดีหมดเลยนะครับหม้อน้ำก็อยู่ในสภาพดีนะครับ นี่ครับอยู่ในสภาพดีหมดเลยนะครับรถสภาพดีมากนะครับ หัวฉีดก็ รถแห้งอะครับรถแห้งนะครับ รถแห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องหน่อยไหมนะครับ ฟังเสียงเครื่องหน่อยนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับเดินเรียบ เดินเรียบเลยนะครับ เดินเรียบนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับนี่ครับเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า เอส นะครับตัวนี้ตัวรถออกห้างศูนย์คูโบต้านะครับมือเดียวนะครับจากศูนย์เลยนะครับอะไรสามารถเบิกศูนย์ได้ซ่อมศูนย์ได้นะครับครบหมดเลยนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาดูที่ช้างแทรกเตอร์นครปฐมได้นะครับสำหรับ M หนึ่งศูนย์ห้า S คันนี้นะครับผมมี คันเดียวนะครับแบ่งปันลูกค้าทุกคนนะครับฟรีแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับพร้อมบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับเก็บตังค์ปลายทางนะครับ สนใจก็ลองโทรทักเข้ามาได้นะครับสำหรับ M อ่า หนึ่งศูนย์ห้า S คันนี้นะครับก็ลองดูนะครับพี่ๆนะครับ สวยจริงนะครับสวยจริงนะครับสวยจริงรีวิวการทำงานเดี๋ยวพาไปดูนะครับรีวิวการทำงานเดี๋ยวพาไปดูนะครับคันนี้ก็จะเป็นรีวิวเครื่องไปก่อนนะครับ นี่ครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเครื่องสวยๆเลยนะครับ